ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ไปรับเบาะ hasemi กับล้อ hasemi กันนะครับ เดี๋ยวพอเราไปถึงที่แล้วรับของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป แกะให้ชมกันนะครับ ว่าของหายาก สำหรับผมเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไงกัน จะสวยไหมหรือว่า มันจะถูกใจใครบ้างไหมนะครับ ของนี้ก็คือ ผมซื้อจากใน Yahoo Japan มานะครับตอนมันเพิ่งจะส่งมาถึงโกดังในเมืองไทย ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โกดังเพื่อรับของแล้วครับ นะครับ เราจะถึงทางเข้าโกดังแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเรา <coughs> ให้โกดังส่งไปที่บ้านก็ได้ แต่โกดังที่เนี่ยค่าขนส่ง แพงมาก เราก็เลยเลือกวัน เวลาที่เรามีธุระแถวๆบริเวณใกล้เคียงนี้เรามารับเองจะดีกว่า ค่าขนส่งค่อนข้างจะโอเวอร์ไปสักหน่อยครับ ถึงแล้วครับโกดัง เดี๋ยวเราก็เอาของขึ้นรถกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วจะแกะให้ดู แต่ในระหว่างทางมีนัดไปเอาค้ำโช้คหน้านิสโมที่เมืองเชียงกงอีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นเบาะ เข็นเองเลยครับ ก็แพ็คมาดีเนาะ ล้อกับเบาะขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปเมืองเชียงกงต่อ เอาค้ำโช้คนิสโมอีกหนึ่งอัน นี่มาถึงเมืองเชียงกงกันนะครับ รับของแล้ว ร้าน อะไร PR RPA Motor ครับ กลับบ้านได้ นี่ครับเมืองเชียงกง ใครหาอะไรรถ หาของแต่งก็แวะมาดูได้นะครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้วของแต่งลึกๆก็มันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่นะครับ มันไปอยู่ตามเฟซตาม ร้านของแต่งหมดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลามาเดินเล่นๆเผื่อมีโอกาสเจอของที่ท่านหานะครับ ลองดูครับเมืองเชียงกงกม 12นะครับ ถนนบางนาตราด ลองดูครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันนะครับ
อ้าวเลยทีเดียว อ้าว ไม่อยู่ หา กันถ้าเจอโดนไหมเดียว ขอตีแม่ทีด้วย แม่คนข้างหลังแม่ อยากตีอ่ะ เอาให้มาหนีแล้วก็ถึง30 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 28 29 30 31 2 3 4 5 6 7 8 ไป ห้ามปวด เฮ้ย หยุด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 มันทับหัวแม่ใส่กางเกง แม่ฉันพูดเสร็จแล้ว อ่ะกูโดนนะนี่กูวิ่งไปแอบโอเคไหม รู้นะคนนี้นอนหลับด้วย โอเคไหม
ตอนนี้ครบคู่แล้วนะครับ
โอเค โอเค มันสบาย สบายมากเลยนะ แม่ขอโทษ
ตอนนี้เราก็จะมา แกะไอ้ ล้อดูกันนะครับ นี่นะครับล้อ hasemi พลอต GT นะครับ จะเป็นล้อ หายากในยุคนี้นะเป็นล้อ อยู่ในช่วง80 ไปปลาย 90 ต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีฝา เป็นล้อ 1 2 3 เป็นล้อ 4 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปของเขาจะคล้ายๆ Nismo พวก GT2 GT1 แต่ผมมีความรู้สึกว่าล้อรุ่นนี้ หายากกว่า Nismo อีก เป็นแบรนด์ของเขา ล้อก็จะเป็นรู2ระบบนะครับเป็น5รู114กับ4รู100หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นล้อ2ระบบ ชุดนี้มันจะมีฝามาไม่ครบนะครับ ฝาตัวเนี้ย ต้อง เอาไปทำใหม่1อัน นี่วงแรกนะครับนี่นะครับดู ปีที่ยางนะครับ ปี87ครับ อันนี้วงที่2นะครับ เป็นเทนฝาตัวกลางเป็นสีน้ำเงิน ฝากลางเป็นสีน้ำเงินนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นน้ำเงินคู่แดงคู่ ไปมาดูวงที่3นะครับ แวบนี่ อันนี้ฝากลาง ตัวที่เป็นชามไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ที่มีลงขายกันอยู่ก็ส่วนใหญ่จะ ไม่มีฝาตัวนี้แล้วก็จะไม่มีชิ้นกลางก็จะขายไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปสร้าง ชามขึ้นมา1อันตามตัวนี้ วงสุดท้าย ก็ต้องเป็นฝาสีแดง ก็ครบแล้วนะครับ4อัน เดี๋ยวจะทำคลิป ตอนที่ทำความสะอาดแล้วให้ดูอีกรอบนะครับขอบคุณมากครับที่ รับชม ขอบคุณครับ